ส่งงานนะครับสุรพลซาวนะครับอ๋อไม่ใช่นะฮะ <laughs> อันนี้ เอ่อเป็น Fuso นะครับสองเจ็ดศูนย์นะครับ ตีคอหอนนะครับคอเดิมนะครับคอเดิมโข่งเดิมนะครับพร้อมตัดหม้อพักกลางออกนะครับนี่ฮะ เดินเลด ออกท้ายนะครับ ปลายแฝดสามสี่นิ้วงอปากนะครับผม นี่ครับ เนียนกริบนะชุดแปนถอดได้นะครับ เนี่ยถอดแยกได้หมดนะครับ ก็เดี๋ยวฟังเสียงกันนะคันนี้ปัดปัดปูปูนะฮะ